สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางทุกคนค่ะ มื้อนี้มีกินมีใช้แชนแนลนะคะ มาพาพี่พาน้องเบิ่งป่ายางน้อยนะคะ ป่ายางแปลงนี้อายุ โอ้ สิ 2 ปีกว่านะคะ สิ 3 ปีนะคะ คันแม่นเข้าฝนก็สิเข้าฝนปีที่ 3 แล้วค่ะนี่ เข้าฝนปีที่ 3 แล้วนะคะ ได้ต้นนะคะ สาระมื้อนี้เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งก็คือ เกี่ยวกับการบ่แต่งต้นยาง นี่ค่ะ คือการบ่แต่งต้นยางที่เฮาเห็นนะคะ คันเฮาแต่งต้นยางดีๆนะคะ ต้นยางซุมนี้ก็สิงาม ต้นสูงทรงงาม แต่อันนี้เพิ่นบ่แต่งเด้นี่ ตรงนี้มันอยู่ใกล้ป่ายางใหญ่ก็สิบ่งามปานใด เดี๋ยวพามาเบิ่งนะคะ หม่องต้นยางที่มันต้นแบบนี้เป็นง่ามสามง่ามพุ้น สูงจากดินอยู่ประมาณ โอ้ 30-40 เซน ลำต้นจากดินตรงที่มาแตกง่านี่ ประมาณ 40 เซนนะคะ แล้วก็แตกเป็นสามง่า คันแม่นเพิ่นแต่งเพิ่นสิเอาง่านี่ไว้ คันแม่นมีกินมีใช้แต่งสิเอาง่ากลางนี่ไว้ จะตัดสองง่านี่ สองง่านี่ออกนี่ จะเอาสองกิ่งนี่ออกนี่นะคะ จะเอากิ่งนี่ไว้นะคะ ตรงกลางพอดีนะคะ แล้วก็เขาก็จะขึ้นไปพุ้น แตกยอดอยู่พุ้น อันนี้ถือว่าจะพอดี แต่นี่ผิดหลักเลยค่ะ ไม่แต่งกิ่งยาง พลาดเลยนะคะ พลาด ต้นยาง ต้นข้างล่างนี่อวบแล้วนะ อวบอ้วน นี่เห็นไหมคะ เป็นง่ามหนังกระติกเลยนี่ หนังสติ๊กเลยนี่ นี่แบบนี้ ไม่ถูกต้องนะคะ เบิ่งต้นที่ดีบัดนี้ นั่นค่ะ สองสามต้นนั่น ข้างหน้านั่นเห็นไหมคะ นั่นคือทรงสวยทรงดี แต่กิ่งพวกนี้นี่บ่ได้รับการแต่งกิ่ง อันนี้เขาก็บ่ได้รับการแต่งกิ่งดอกค่ะ แต่เขาแตกกิ่งแบบนี้นะคะ ถ้าเจ้าของไฮ่เจ้าของสวนมีประสบการณ์ในการแต่งกิ่งก็คงคือสิแต่งออกหมดนะคะ คงคือสิบ่ปล่อยไว้นะคะ นี่คือกิ่งที่เขาเหลือไว้นะคะ เหลือไว้ คือแตกออกไว้ แต่ที่ผ่านมาบ่ได้แต่งพุ้น เห็นบ่คะ เห็นกิ่งอื่นบ่พุ้น ไม่ได้รับการแต่งกิ่ง เป็นยางพันธุ์ 251 ค่ะ เพิ่นก็ไถ เพิ่นก็นั่นไว้อยู่ดอกนะคะ แต่บ่ได้รับการดูแลตั้งแต่ช่วงฝนนะคะ บ่ได้รับการแต่งกิ่งนะคะ มันก็เลยเป็นผลเสีย ถือว่าเสียหายหลายคักค่ะ ยิ่ง 251 เป็นพันธุ์ที่แตกกิ่งแตกยอดดี แล้วท่านบ่แต่งนี่ โอ้ย เบิ่งค่ะบัดนี้ เมื่อท่านบ่แต่งนะคะ นี่ ถ้าแม่นต้นนี้นี่ก็คือเอากิ่งนี้ไว้ นี่กิ่งหลักของเขานี่ค่ะ กิ่งหลักของเขา เดี๋ยวเขาจะไปแตกกิ่งของเขาข้างบนเองนะคะ สองกิ่งนี้ต้องเอาออกนี่ค่ะ ถ้าอยู่ในช่วงนี้ก็ถ้าเป็นมีกินมีใช้ก็แต่งออกค่ะ ถึงจะกิ่งใหญ่อยู่ก็ตาม เบิ่ง เบิ่งค่ะ เบิ่ง ต้น คือเพิ่นเสียดายกิ่งยางนะคะ เสียดายกิ่งยาง ผลก็เลยเป็นแบบนี้ เสียหายเลยค่ะ เนี่ย พอจะไปเปิดกรีดปุ๊บเนี่ย ก็จะมีสองกิ่ง กับเพิ่นก็อาจจะคิดว่า มันก็จะได้สองกิ่งซอยกัน ถือว่าได้สองต้นละมั้งนะคะ แต่มันบ่ถืกนะคะ บ่ถืกหลักแล้วนะคะ มันจะต้นบ่ใหญ่นะคะ นี่เบิ่งต้นนี่บัดนี้ ต้นอวบ นี่เห็นบ่คะ เขาแตกกิ่งออกมากหลายเลย เนี่ย ควรจะเอากิ่งนี้ไว้นะคะ พุ้นเขาจะแตกกิ่งข้างบนบัดนี้ ค่อยปล่อยให้เขาแตกกิ่งข้างบน พวกนี้คือแต่งออกให้หมดเลยนี่ แต่งออก แต่งออก แต่งออกนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ แต่งออกให้หมดหกกิ่งน่ะ ให้เหลือกิ่งประธานกิ่งเดียวคือกิ่งนี้นะคะ นี่ เอาผลงานนะคะ ผลงานของการบ่แต่งกิ่ง มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะคะ ทุกต้นในสวนแปลงนี้นะคะ ไม่ได้รับการแต่งกิ่งนะคะ ไม่ได้รับการแต่งกิ่ง ยางจะเข้า 3 ปีนะคะ เนี่ยจะเข้า 3 ปีแล้วนะคะ เนี่ยเห็นบ่คะ เพิ่นบ่แต่งออกนี่ ปีนี้ก็แต่งทันค่ะ ปีนี้ก็แต่งทัน แต่งออกเลยนะคะ แล้วก็เหลือตรงนี้ไว้นะคะ กิ่งหลักตรงนี้ไว้นะคะ ต้นของเราก็งามอยู่นะคะ แต่ขาดการแต่งกิ่งนะคะ เลยเฮ็ดให้ยางได้รูปทรงไม่สวยนะคะ รูปทรงบ่งามนะคะ การปลูกระยะถือว่าดีเลยนะคะ ดีกว่าอยู่สวนมีกินมีใช้อีกนะคะ การปลูกของเพิ่น เปอร์เซ็นต์การรอดก็เยอะนะคะ ได้ข่าวว่ายางแปลงนี้นี่เพิ่นปลูกยามคืนพุ้นเด้ค่ะ เพิ่นก็ดีแล้วเนาะ ปลูกยามคืนมันบ่ได้แดดเผานะคะ เปอร์เซ็นต์รอดของเพิ่นนี่อยู่ประมาณ 80 เปอร์เซ็นต์ 85 เปอร์เซ็นต์นะ ตามที่ดูพื้นที่นะคะ นี่ พี่น้องท่านใด อยากเฮ็ดอยากทำนำก็เฮ็ดได้นะคะ ปลูกยามคืนค่ะ แต่การบ่แต่งกิ่งนี่บ่แนะนำค่ะ เบิ่งค่ะ ย่างมาสามต้นสี่ต้นแม่นเบิดนี่ นี่ ย่างมานี่แม่นเบิดค่ะนี่ ยางไม่ได้รับการแต่งกิ่งเสียหายมาก นี่ แต่ต้นนี้นี่เขางามของเขาเองนั่น เห็นว่าต้นที่บ่ได้แต่งกิ่ง เอ้ย บ่ได้แต่งกิ่ง แต่ว่าทรงของเขาดี เห็นบ่ค่ะ ต้นของเขาก็จะหากินหาอยู่ได้งาม เห็นบ่นี่ ลำต้น ลำต้นนี่นะคะ ปูน อันนั้นก็บ่ได้แต่งกิ่งนั่น เห็นบ่ค่ะ อย่าเฮ็ดเด้อค่ะ อย่าเฮ็ดอย่าทำนะคะ อย่าหาทำแนวพวกนี้ บ่ถูกต้องตามหลักยางพาราเลยล่ะนะคะ พี่น้องท่านใดเฮ็ดก็ให้เลิกเฮ็ดนะคะ ถ้าพี่น้องท่านใดเห็นยางแปลงนี้แล้วนะคะ ยางตัวเองเป็นแบบนี้อะ ก็รีบไปแต่งกิ่งค่ะ ถึงมันจะกิ่งใหญ่ๆ ก็แต่งได้แต่งทันค่ะ บ่เสียหายนะคะ เพราะว่ายางยังเป็นยางน้อยอยู่นะคะ เดี๋ยวเขาก็ดูแลแผลของเขา เขาจะเจริญเติบโตใหญ่ได้นะคะ เนี่ย เห็นบ่คะ สามกิ่งพุ้นเด้นี่ บ่แต่งบ่หยังนี่พุ้น โอ้ย เสียหาย เสียหายค่ะ แทนที่ยางสิได้ต้นงามๆ บัดทีนี้มาเฮ็ดกิ่งเต็มไว้นี่ เห็น เป็นผลเสียค่ะ ปรับพื้นที่ไว้ปานใดกะ คือแม่นต้นงามปานใดกะบ่ดีค่ะ ยางบ่ได้แต่งกิ่ง นี่ เบิ่งต้นนี่สิเอาให้เบิ่งนี่ เพิ่นมาตัดหญ้าคลุมโคนไว้ตั้งแต่ช่วงพฤศจิกาธันวาอยู่นะคะ นี่หญ้าคอมมิวนิสต์เนี่ย ที่เกิดนี่คือเกิดจากการตัดนะคะ พุ้นน่ะกิ่งของเพิ่นนะคะ โอ้ย มันก็ได้หลายกิ่งแล้วเนาะ หลายกิ่งแล้วมันก็กิ่งน้อยๆ แล้วนะ เนี่ย เห็นบ่คะ อย่าทำ อย่าทำ อย่าทำแบบนี้ ไม่ดีนะคะ เสียหายข้าวสวนนะคะ อย่าเฮ็ดลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าแบบนี้ดีนะคะ นี่ต้นนี้ ต้นนี้สวยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีกินมีใช้นะคะ อย่าเฮ็ดสวนยางแบบนี้นะคะ มันไม่ดีต่อผลผลิตของเราในอนาคตนะคะ เสียหาย ผู้ใดเฮ็ดแล้วก็ให้เลิกเฮ็ดนะคะ มันเสียพื้นที่ถิ่มนะคะ เสียพื้นที่ มีกินมีใช้ก็เคยลงให้เบิ่งแล้วนะคะ การที่ต้นยางอัน บ่ได้แต่งกิ่งแต่น้อยนะ เสียดาย อันนี้เพิ่งปลูก ที่จริงเพิ่น คันเพิ่นเขาเบิ่งข้อมูลนะคะ ศึกษาข้อมูลแหน่ก็คงคือสิบ่เกิดเหตุการณ์นี้นะคะ แต่ก็เคยบอกเพิ่นอยู่ดอก เฮียนใกล้กันนะคะ แต่งกิ่งยางแหน่เด้อ แต่งกิ่งยางแหน่เด้อนะคะ เพิ่นก็บ่ได้มาแต่งนะคะ ด้วยความที่เพิ่นบ่ได้อยู่นำรั้วนำสวนละมั้งนะคะ ได้เสียหายหลายนะคะ อย่าเฮ็ดอย่าทำนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขหลายๆ นะคะ กับการทำรั้วนำทำสวนนะคะ ผลผลิตของเฮาคือความภูมิใจและเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ